Hello, motherfucker.
เอ้ย ไม่หายไปไหนวะ อ้าวไอ้สอง เอ็งยิงงี้คิดว่าเอ็งจะรอดเหรอ รูดปืนเดียวก็หมดแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มันช่างดีเหลือเกิน หลังจากเราไม่เจอคนมาตั้งนาน พอเรามาได้สองตัวนี้นี่พี่บอกเลย อาชีพพี่ลุง8 คนโอ้ มึงจะเหลือเยอะไปไหนเนี่ย ไอ้ซัดเลย ยิงคนอื่นมันดีเหรอ เอาไอ้ซัดเลยยิงเราคนอื่นมันดีเหรอฮะ ใช้สมองมึงเด้อ ใช้สมองมึงเด้อยิงเราคนอื่นมันดีเหรอ อ้าวโลกูพังนะเฮ้ย โลกูพังนะเฮ้ย มันใช่เหรอ ฮะ ผมต้องเข้าไปเช็คเอาแน่แน่แน่ไอ้หนุ่ม อยู่ไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะอ๋อ หัวไอ้ หัวแดงๆนี่แม่งน่าสอย เดี๋ยวมึงก่อนเถอะ เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน หยิบแม่ เกาะแตก อ้าวไอ้เมียเกาะหมวกโอ้โหมึงยิงเข้าหัวกูเลยเหรอ โอ้ใจร้ายว่ะ ไม่รู้กูจะดูของมึงให้หมดเลยฮะ เอ้ยหวันช่ำ นี่กูจะส่งกันไปแล้วนะ เฮ้ยใครมาอยู่บนหลัง แถวนี้แม่งเถื่อนไอ้เหี้ยจอดของมึงไหนเบียร์ โอ้โหสวยงามนะผู้ชมฮะ เฮ้ยวงเบลเลอร์เบลล่าเหลือ4 คน เกินไปแล้วเปล่าวะ ไปไหนวะ ผิดแล้วเองมางัดกับพี่อ่ะ อืม อยู่ไหนกันวะ ไอ้นี่ ไม่จะขอไปสัก
Hello,
เอ้ย ที่หนึ่ง ธรรมดา
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna.